ดิ้นเต็มเลยดิ้นเต็มเลย อุ้ย แวบสวัสดีครับผม ดักลอบครับผม ลอบหอไอเฟลปะทะลอบสุ่มไก่ครับผมหมายมอเตอร์เวย์บัวหลวงหนองบัวหลวงพี่น้อง คือเก้าครับสูตรเหยื่อข้าวเจ้าครับผมนี่ เป็นการลงน้ำครั้งแรกครับผมลอบหอไอเฟลใหม่ของเราไปลุยครับ อู้น้ำอย่างลึกเลยครับผม โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาลุ้นกันครับ สวัสดียามเช้า ยามลอบพี่น้อง ลอบหอไอเฟลปะทะลอบสุ่มไก่ครับผม หมายบัวหลวง อ่าหมายบัวหลวงครับผมนี่หมายเก่าหมายเด็ดหมายเดิมครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันครับผม ลอบสุ่มไก่อยู่หม่องนี่ ลอบหอไอเฟลครับผม เบื้องหลังใดสิหมานหรือบ่หมานจากหลัง <laughs> ส่วนมากสิใส่ไว้กลางๆครับผมใส่ตามริมบ่ได้ครับผม ค้นหากินหลายครับติดถนน เดี๋ยวหายเดี๋ยวหาย อ่า ไป รุ่นอันไหนดีก่อนรุ่นรอบรุ่นรอบหอไอเฟลก่อนครับผมไปรอบไม้ของเขา โอ้ น้ำกระเลิก เดี๋ยวสีล่องใส่อีกจักเถี่ยวหนึ่งกับสีง่ายแหละครับผมไม้นี่น้ำเลิก คือว่าแหละใส่น้ำแต่ลิงบ่ได้ครับผม คนมายามรอบหาย มารุ่นมือนี้ก่อนครับผม มีตอดอยู่มีตอดอยู่ โอ้ แต่ปลานิ่น้อยพี่น้องปลานิ่น้อยหกเจ็ดตัว เดี๋ยวสิคัดเอาตัวใหญ่ บัว หมากบัว บัวธรรมชาติครับผมเก็บบัวก่อนครับผม นี่กำลังพอดีเลย สวยงามครับ บัวหลายอยู่แต่ว่าคนบ่ค่อยลงมาเก็บครับบางคนผ่านไปผ่านมาเขาคิดว่าน้ำลึกจริงๆก็บ่ได้ลึกเกินครับนี่ กำลังกินเลย อ่ะลอบสุ่มไก่ของเราครับผม มาลุ้นเลยพี่น้องอุ้ยมีต่ำอยู่พี่น้อง ต่ำตึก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 อยู่ มีลุ้นลอบสุ่มไก่เฮา ดิ้นเต็มเลยดิ้นเต็มเลย อุ้ย อืม โอ้ โอ้ เต็มเต็ม โอ้ นี่มานี่ อืม นะ อ๋อ โอ้ ไหวพี่น้องอ่ะ เดี๋ยวขึ้นเอาไปเทบนฟังครับผม โอ้สุดยอด เออ โอ้โห เออ เออ เข่าหลายเนี่ยคือเข่าหลายเนี่ย มีมันนี่ ผลงานลอบสุ่มไก่ครับผมมีเข่าเต็มเต็มพี่น้อง ป้าดโถ ใส่แดดเดียวทั้งนั้นเลยพี่น้อง อู้ โพดโพ เฮ้มันนี่ โมเมนป่าหมอข้างดำเด้อครับเด้อ <laughs> มีหลายคนเม่นคือกันว่าไม้นี่ปลาหมอคางดำโมเมนเด้อเดี๋ยวเสียให้เบิ้ง เป็นปลานิ่นครับแต่ว่าใส่บ่ทันใหญ่ฮะ พี่น้อง ข้างบ่ดำครับผมข้างเหลือง <laughs> นี่ครับผม โอ้ สุดยอดอลังการครับผมแก้มือครับผมรอบหอไอเฟล ได้หกเจ็ดโตหนึ่ง มันน้ำเลิกเนาะรอบหอไอเฟลเนาะ ฮะเก็บเก็บเก็บ แม่ สุดยอด คัดไส้คัดไส้เดี๋ยวตัวน้อยปล่อยครับ อ่าโอเคครับพ่ออะไรครับผมเอาแค่พ่อพ่อกินครับผมใส่พ่อใส่ได้ เดี๋ยวตัวน้อยสิปล่อยไปครับผมนี่ อู้แต่ว่าใส่ตากแดดครับผมใส่ได้เบิดได้ขันข้นเสียว โอเคปล่อยปล่อยปล่อย อ่ะ ไปไป ไป ไป โอเค คลิปนี้ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ
ทำปลาเน่าอ่ะดิ
จวดอุ้ยคัดไซส์ครับคัดไซส์นี่เอาแต่ไซส์ใหญ่มากินครับผมตัวเล็กก็ปล่อยไปหมดเนาะนี่ครับผมโอเคสุดยอดครับผม สูตรนี้ไปทำตามได้ครับผมแค่ข้าวเจ้าครับผม มัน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 ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ